ก็สวัสดีครับผมคาวบอยนะครับจากค่าย Banana Record นะฮะก็เป็นเจ้าของเพลง เจ็บจุงเบยรู้ไม่หล่อมีสิทธิ์ไหมครับหมาหน้าเซเว่นบองตรงแล้วก็อีกหลายๆเพลงนะครับแล้วก็ผมเป็นเงาเสียงพี่แอดคาราบาวด้วยครับผมก็ไม่มีงานเลยเพราะว่ามันเป็นส่วนใหญ่ไงก็ไปโชว์ก็เป็นไปโชว์ตามอีเวนต์ต่างๆแล้วคราวนี้ว่ามันก็ห้ามรวมตัวกัน ถึงแม้ว่าจะจัดได้แต่ว่าบางทีขั้นตอนมันยุ่งยาก ต้องมี ต้องมีทีมงานไปคุมงานงานหนึ่งยี่สิบคนใช่ไหมฮะ แจ้งต้องมีเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องไปแจ้งอำเภอต้องมีกฎเกณฑ์นู่นนี่นั่นคนจัดงานเขาไม่คุ้ม เขามองแล้วต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเขาก็ไม่จัด ก็เลยคิดเอ้ยตอนนั้นโควิดรอบแรกพอดีก็เลยคิดอ่าเดี๋ยวรับมาขายดีกว่า รับหอยบิดมาขายมาเผาขายได้แต่ว่าถ้าขายขาดทุนก็ช่างมัน ขายขาดทุนก็ไม่เกินสามสี่พันหรอกก็ช่างมันเป็นความรู้ได้ความรู้ประสบการณ์
ค่ะ
แต่ปัญหาของหอยบิดคือมันอยู่ในทะเลที่มันมีพายุเข้าคลื่นสูงเนี่ยเรือก็ออกไปเอาหอยได้ บางทีไม่มีของที่อาทิตย์หนึ่งสิบวันเนี้ยแล้วผมต้องขายในตลาดนัดทุกวันอ่ะ ผมก็เลยจำเป็นต้องเปลี่ยนจากหอยบิดมาขายหมึกย่าง
ค่ะ
ก็ถือว่าใช่ครับถือว่าผมยังมีความโชคดีเล็กๆอยู่ในวิกฤตโควิดครั้งนี้คือผมมีอาชีพหนึ่งที่ได้ทำแล้วมันก็ยังพอมีรายได้ ที่มันมาจุนเจืออะไร ยังยังมีความโชคดีอยู่ซึ่งบางคนเขาไม่มีงานเลยนะเขาไม่เขาไม่รู้ทำอะไรของผมเนี่ย
อืม ค่ะ
ตัวผมเนี่ยผมร้องในผับ มันก็เลยยังไม่กลับเพราะผับเปิดไม่ได้ที่เปิดได้คือร้านนั่งชิลนะร้านนั่งเล่นกิน
ค่ะ
ร้านนั่งกินเหล้าชิลๆอ่ะ นักดนตรีที่เล่นสามชิ้นน่ะเขาก็ยังพอมีงานบางคนก็ยังพอมีงานบ้าง แต่ผมร้องในผับไงผับมันเปิดไม่ได้มันก็เลย ไม่มีงานไงก็อยากให้ช่วยมากกว่านี้แหละจะช่วยเหลือยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ต้องให้ช่วยมากกว่านี้ แต่บางทีมันก็เข้าใจอยู่ที่ว่าบางทีมันไม่คนกลางคืนมันไม่ได้มีการลงทะเบียนหรือเสียภาษีอะไร ตรงนั้นมันก็ ก็อาจจะไม่รู้จำนวนที่แท้จริงแต่มันก็เช็คจากทางร้านได้อยู่แล้วใครเล่นไม่เล่นใครร้องไม่ได้ร้อง คือมันมีวิธีอยู่แล้วอ่ะอยู่ที่ว่าเขาจะช่วยหรือเปล่านั่นเอง เขาจะแซงไปไม่เห็นหรือเขาจะช่วยอย่างจริงจังมันอีกเรื่องนึง สมมติโลกเราโรคโควิดเนี่ยอยู่กับเราอีกประมาณไปอีกห้าปีกว่าจะมียารักษากว่าจะอะไร
ค่ะ
เราจะปิดอย่างนี้ไปตลอดห้าปีเหรอ ปิดปิดเปิดเปิดอย่างนี้เป็นตลอดห้าปีเลยหรือเปล่าก็ก็ยังมีความหวังอยู่ว่าเมื่อในเมื่อเปิดประเทศแล้วอ่ะคุณก็ต้อง เปิดในประเทศด้วย เอาจริงๆแล้วควรจะเปิดในประเทศก่อนด้วยซ้ำแล้วค่อยเปิด คนนอกเข้ามา
ตู้ไม่หล่อไม่สิทธิ์ไม่ครับ